กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้มาพบกับผมคนเดิมนะครับผมวันนี้เป็นคลิปข่าว news นะครับก็หลังจากที่หายไปนานเนาะนะครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับก็คือมันไม่ค่อยมีข่าวด้วยแหละนะครับช่วงนี้นะครับใช่แล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับใช่มันก็จะมีดีลที่เราติดตามกันมานานอย่างราฟาเอล วารานอะไรแบบนี้นะครับมันอัปเดตวันละนิดวันละนิดผมเลยไม่อยากทำข่าวนะครับผมก็เลยแบบเอามาอัปเดตทีเดียวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของความยุ่งของผมนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับคือช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์เนาะคุณผู้ชมซึ่งเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้มีเวลาว่างนะครับใช่มันไม่ได้เวลาว่างเยอะนะครับมันก็ยังค่อนข้างยุ่งอยู่นะครับเนาะฉะนั้นก็ ขออภัยนะที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมโอเควันนี้นะก็มีข่าวแรกผมเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะนะครับเป็นข่าวของลีออนกอเรสกาเนาะคุณผู้ชมเป็นกองกลางทีมชาติเยอรมนีนะผมของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนเขาน่าจะหมดสัญญาปีหน้านะครับ ใช่เขาหมดสัญญาปีหน้าซึ่งก็ตอนนี้แมนยูสนใจนะครับอันนี้เป็นบิลนะเป็นสื่อที่แบบว่าผมจะไม่ได้ทีหนึ่งหรือทีสองนะครับแต่ก็เป็นสื่อที่ค่อนข้างแบบว่าน่าเชื่อถือของเยอรมันเลยแหละนะครับสำหรับสื่อบิลนะครับแล้วก็ตอนนี้รายงานแล้วนะว่าแมนยูสนใจลีออนกอเรสกานะครับแล้วก็มันเหมือนมีสื่อผมจะไม่ได้อันนี้เป็นสื่ออะไรนะครับใช่ก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าตอนนี้แมนยูยื่นสัญญาเหมือนสัญญาล่วงหน้านะครับให้กับลีออนกอเรสกาแล้วนะครับใช่มันเป็นแบบเหมือนเป็นสัญญาแบบว่าล่วงหน้าแบบว่า ลีออนกอเรสกาจะหมดสัญญา 2022 ใช่ไหมนะครับแมนยูยื่นไปก่อนนะครับก็คือพอหมดสัญญากับบาเยิร์นแล้วก็มาแมนยูเลยนะครับแล้วก็ไอ้ข่าวเนี่ยไอ้ข่าวลือเนี่ยนะครับเหมือนบอกว่าสัญญาของแมนยูเนี่ยดีกว่าของบาเยิร์นที่ยื่นให้นะครับใช่แต่ว่าไอ้เรื่องสัญญาเนี่ยนะครับฟังหูไว้หูนะแต่ไอ้เรื่องที่สัญญาของบาเยิร์นเนี่ยยื่นให้ลีออนกอเรสกาแล้วกอเรสกาไม่พอใจเนี่ยอันเนี้ยเป็นบิลรายงานนะครับก็คือเรื่องจริงที่ลีออนกอเรสกาเนี่ยคุณผู้ชม ทำไมพูดยากเนาะลีออนกอเรสกาเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาไม่ค่อยอยากได้สัญญาของบาเยิร์นนะเพราะว่าบาเยิร์นอาจจะยื่นให้ไม่ค่อยดีเลยนะครับใช่นะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับใช่แต่เรื่องว่าแมนยูยื่นสัญญาอะไรไปเนี่ยยังไม่รู้นะครับเนาะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะสำหรับเรื่องของลีออนกอเรสกานะครับผมต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของราฟาเอลวารานนะเป็นเรื่องที่แฟนบอลแมนยูแล้วก็ติดตามกันมาอย่างยาวนานวารานเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันอัปเดตวันละนิดวันละนิดนะครับคลิปล่าสุดที่ผมทำไปเนี่ยก็คือเหมือนวารานเนี่ย เหมือนแบบว่าตอบตกลงเหมือนใช้คำว่าสัญญาใจนะครับตอบแบบว่าตอบปากเปล่าว่าตกลงจะมาแมนยูนะครับใช่ตกลงสัญญานะครับเนาะแล้วก็เหมือนวารานแต่ยังไม่ได้แบบว่าเซ็นสัญญาส่วนตัวยังไม่ได้เรียบร้อยแต่ว่าใช้คำว่าวารานเนี่ยมาแน่ๆถ้าแมนยูกับเรอัลมาดริดเจรจากันลงตัวนะครับใช่แต่วารานเขาก็จะแบบไม่กดดันมาดริดนะไม่งองแงถ้ามาดริดตั้งค่าตัวแพงไปแล้วมาดริดไม่ขายให้แมนยูเนี่ยวารานเขาก็จะไม่ย้ายนะครับใช่ก็คือเขายังให้ความเคารพมาดริดอยู่แต่ผมว่ามาดริดเนี่ยก็คงแบบว่าต้องอยากขายแล้วเพราะว่าวารานเนี่ยเจตจำนงเนี่ยแน่นอนว่าอยากย้ายแล้วก็อยากย้ายมาพรีเมียร์ลีกด้วยซึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็มีแค่แมนยูนะครับฉะนั้นก็คือวารานอยากย้ายมาแมนยูนะครับใช่ถ้าสมมุติเกิดมาดริดเนี่ยไม่ขายขึ้นมาเนี่ยนะครับวารานก็ยอมแต่ว่าปีหน้าจะฟรีนะครับหรือแบบว่าถ้าแบบว่าเป็น6 เดือนนะครับตลาดหน้าหนาวเนี่ยก็จะถูกลงอีกนะครับ เนาะฉะนั้นผมคิดว่ามาดริดเนี่ยมีโอกาสที่จะขายแมนยูสูงนะครับก็ต้องดูว่าค่าตัวยังไงแมนยูจะสู้ได้ไหมนะครับเนาะนี่คือสถานการณ์ในวันนั้นเนาะพอมาตอนเนี้ยท่านผู้ชมผมคิดว่าเรื่องดิวสถานการณ์มันยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะแบบมีคำพูดเหมือนแบบฟาบริซิโอ โรมาโน่แบบเนี้ยเหมือนเขาก็รีไซเคิลข่าวแหละแต่แบบมันก็แบบมีการเปลี่ยนคำพูดอะไรบ้างอ่ะก็เหมือนแบบว่าวารานก็แบบว่าอยากย้ายมาแบบว่าโอ้โหอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เหมือนล่าสุดเนี่ยบอกว่าโอเล่ผลักดันนะครับผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นนะครับใช่เนาะซึ่งไอการที่โอเล่ผลักดันก็ถือว่าเป็นอัปเดตนะเพราะว่าโอเล่เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับสโมสรนะอันนี้ในความคิดผมเพราะว่าคือเราอาจจะเห็นโอเล่แบบไม่ค่อยสั่งการบางคนแบบบอกว่าโอเล่แบบติ๋มอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคือเราดูแบบว่านักเตะที่โอเล่อยากได้แต่ละคนเนี่ยก็ได้เป็นส่วนใหญ่นะทั้งแม็กไวร์วานบิซาก้าอะไรพวกนี้นะครับในตลาดนั้นแล้วก็มาตลาดซานโชเนี่ยถึงจะไม่ได้ได้ฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ฤดูกาลนี้ก็มาก็ได้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนที่โซชาอยากได้เนี่ยนะครับบอร์ดค่อนข้างตามใจอยู่นะครับใช่เนาะแล้วก็นักเตะในทีมเป็นที่ผมบอกไปโอเล่เป็นพ่อของนักเตะในทีมนะครับทุกคนนะครับใช่แบบว่าเป็นครอบครัวนะครับเนาะ ฉะนั้นโอเล่เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลกับสโมสรนะครับใช่เห็นอย่างนี้เนาะฉะนั้นก็ผมคิดว่าถ้าโอเล่ผลักดันดีลนี้วารานให้เกิดขึ้นแบบนี้ผมคิดว่าเราก็โอกาสได้สูงขึ้นนะครับตอนนี้ 80% ได้หรือยัง ไม่รู้นะครับอาจจะ 77% อะไรประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมเนาะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับข่าวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปนี้ก็แบบว่าเอาแบบว่าสั้นๆนะสั้นๆเพราะว่าไม่ค่อยมีข่าวด้วยผมก็ไม่ว่างด้วยนะครับขออภัยเนาะวันนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคำพิปไตยผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมพูดก็ไม่ค่อยชัดนะครับไปแล้วสวัสดีครับ